บทที่2เยาว์วัยที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น รัฐบาลกลางที่กรุงปารีสได้รับรายงานด่วนทางโทรเลขเมื่อกลางปีพุทธศักราช 2550 ว่า ชาวชนบทภาคกลางของเวียดนามได้กำเริบหนักขึ้นจนถึงขั้นจลาจลแล้วแต่พวกนี้ไม่มีอาวุธนอกจากมีดทำปลาและเลื่อยสำหรับเลื่อยไม้เหตุการณ์ยังอยู่ในวิสัยที่พอจะควบคุมได้ เขาได้โปรดสั่งด่วนว่าควรจะจัดการอย่างไรกับพวกนี้ซึ่งไม่กลัวคุกตารางเลย คนยวนทั้งหลายและหญิงที่ได้ก่อการจลาจลวุ่นวายขึ้นนี้น่าสงสารเป็นที่สุด แต่พวกได้แต่ชูกำปั้นยืนร้องตะโกนอยู่หน้าอำเภอซึ่งมีคนฝรั่งเศสเป็นนายอำเภอนั่งวางอำนาจอยู่ข้างใน เสียงชาวบ้านร้องตะโกนว่า พวกเราจะตายกันอยู่แล้วขอความเห็นใจจากท่านบ้างโปรดลดอัตราภาษีลงมาหน่อยเถอะ การร้องขอแบบนี้กับพวกฝรั่งเศสใจเหี้ยมก็ไม่ต่างอะไรกับไปขอร้องต่อต้นไม้ มันก็ได้แต่เฉยลูกเดียว แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมามันก็แสดงฤทธิ์ให้เห็น โดยการออกจับชาวยวนที่อยู่ในข่ายสงสัยว่าจะเป็นหัวหน้าก่อความวุ่นวาย ทั้งหมดเห็นจะเกือบพันคน และเพราะว่าคุกตารางไม่มีจะใส่มันก็เลยประหารชีวิตหมด ยายแก่ชาวยวนคนหนึ่งถามเจ้าของร้านขายเครื่องชำในตลาดว่า ไอ้ฝรั่งเศสพวกนี้มันนับถือศาสนาอะไรหรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบว่า มันเป็นพวกที่มาจากนรกไม่มีศาสนาหรอกยาย นี่แน่ยาย ที่บ้านลูกหลานอ่านหนังสือพิมพ์จีนกันบ้างหรือเปล่า อ่านแล้วก็เผาซะนะ เขาว่าไอ้เศษมันเห็นบ้านไหนมีหนังสือพิมพ์จีนเป็นไม่ได้ เจ้าของบ้านจะโดนจับเข้าคุก มันกลัวอะไรวะ ยายถามด้วยความพิศวง อ้าว มันกลัวจะติดเชื้อปฏิวัติของเมืองจีนเข้าละสิยาย การจลาจลครั้งนั้นเป็นอันว่าล้มเหลว ผู้นำสองคนคือดร.ตรันกวีกับตันขีกับท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านได้ถูกตัดหัวกลางตลาด เป็นการขู่ไม่ให้ใครลุกฮือขึ้นมาอีก ลูกเล็กเด็กแดง เห็นภาพคนถูกตัดหัวแล้วก็ร้องไห้กันระงม พวกฝรั่งเศสเรียกการกระทำอันนี้ว่าการปราบปรามผู้ก่อการร้าย และพูดกันในงานดินเนอร์ที่ปารีสว่า เป็นการปราบพวกพลเมืองผมสั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับการก่อจลาจลครั้งนี้ ชาวเวียดนามพากันตัดผมมวยกันหมด พวกหนุ่มๆก็กระเฮี้ยนกระหือรือปรึกษากันว่าจะไปหาอาวุธมาจากไหน เพื่อจะมาแก้แค้นให้ฝรั่งเศสจอมเบ่ง เดินวางมาดอย่างกับผู้ นักโทษ ในขณะที่ประเทศเวียดนามลุกเป็นไฟไปทุกหย่อมหญ้าเพราะการกดขี่ข่มเหงของฝรั่งเศสนี้ โฮจิมินห์เพิ่งจะอายุเพียง15 ปีเท่านั้น แต่โดยที่เขามีเลือดรักชาติอย่างแรงกล้า ซึ่งสืบสายเลือดนี้มาจากผู้บังเกิดเกล้า จึงรู้สึกเจ็บแค้นแทนชาวบ้านที่ถูกข่มเหงรังแกอย่างไม่เป็นธรรมเป็นอย่างยิ่ง แม้จะมีอายุยังน้อยแต่ก็ยังมีความคิดที่จะขับไล่พวกฝรั่งเศสจอมเบ่งเหล่านั้นออกไปเสียให้พ้นจากเวียดนามอันเป็นที่รักและหวงแหน อันที่จริงโฮจิมินห์ได้เกิดความรู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมาก่อนหน้านี้แล้ว กล่าวคือเมื่อเขามีอายุได้8 ขวบได้เคยร่วมมือกับพวกใต้ดินรับทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข่าว เพราะอ้ายฝรั่งเศสไม่สงสัยว่าเด็กตัวเล็กขนาดนั้นจะรู้จักทำงานใต้ดินแล้ว โฮจิมินห์ยกย่องนักสู้อย่างฟันจูตริน แต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของท่านผู้นี้ เพราะท่านฟันจูตรินได้ขอร้องให้ฝรั่งเศสเปลี่ยนแปลงวิธีการปกครองเวียดนามเสียใหม่ โฮจิมินห์ถือว่าการขอร้องเช่นนี้ออกจะโง่มากไปหน่อย เพราะไม่ผิดอะไรกับการไปขอชีวิตกระต่ายจากงูเหลือม ส่วนนักต่อสู้เพื่อชาติอีกท่านหนึ่งคือท่านฟันโบยเจา ได้พยายามวิ่งเต้นขอรับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่น ให้อ้ายยุ่นช่วยมาขับไล่ฝรั่งเศส แต่โฮจิมินห์เห็นว่าวิธีนี้เป็นการเสี่ยงเกินไป เพราะเท่ากับว่าไปขอให้หมาป่ามาช่วยขับไล่เสือ หากว่าโชคดีเสือวิ่งหนีไปจริง อ้ายหมาป่าก็จะเข้ามาจับ ตายอีกเหมือนกันเพราะอายุก็เคยไปข่มเหงรังแกคนจีนมาแล้ว นักต่อสู้เพื่อชาติอีกท่านหนึ่งคือหว่องเห่าทาม รู้สึกจะดีกว่าเพื่อน เพราะท่านผู้นี้พุ่งเป้าหวังจะต่อสู้กับอ้ายฝรั่งเศสโดยตรง แต่นิสัยส่วนตัวของหว่องเห่าทามนั้นผู้คนไม่ชอบ หาว่าท่านเป็นคนถือตัววางท่าเป็นคนมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ ตั้งตัวเป็นเจ้าชอบคบค้าสมาคมแต่พวกคนมีเงินและมีตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนักปฏิวัติรุ่นก่อนต่างได้ให้บทเรียนอันมีค่าต่อโฮจิมินห์ในวัยเยาว์ทั้งสิ้น เพราะเขากำลังสั่งสมประสบการณ์ นักปฏิวัติทั้งสองคือท่านฟันโบยเจาและท่านฟันจูตริน เป็นเพื่อนกับบิดาของโฮจิมินห์ เคยไปมาหาสู่กับบิดาของโฮจิมินห์อยู่เนือง เมื่อเห็นว่าลูกชายของเพื่อนคนนี้มีแววฉลาด จึงแนะกับเพื่อนว่าควรคิดอ่านส่งชายคนนี้ไปศึกษาที่ญี่ปุ่น แต่โฮจิมินห์ประกาศเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่ยอมเรียนญี่ปุ่นเป็นอันขาด บิดาก็เลยเฉยๆไม่อยากจะขัดขืนฝืนใจลูก อีก2 เดือนต่อมาญาติคนหนึ่งได้ชวนโฮจิมินห์ไปเที่ยวเมืองใหญ่ที่มีความเอิกเกริกสนุกสนาน โฮจิมินห์ได้ออกเที่ยวกับญาติห่าง คนหนึ่งซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันชื่อเล เลได้พาเขาไปชมสถานเริงรมย์ต่างๆเช่นเบียร์ฮอลล์ โรงเต้นรำและโรงภาพยนตร์สมัยใหม่ ซึ่งโฮจิมินห์สารภาพว่าไม่เคยเห็นคนโอบกอดกันอย่างในโรงเต้นรำมาก่อน อยู่มาวันหนึ่งญาติอายุเท่าๆกันได้พาเขาไปรับประทานไอศกรีมโฮจิมินห์รู้สึกแปลกใจมากเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยลิ้มรสไอศกรีมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ตอนขากลับโฮจิมินห์ได้ถามเพื่อนคู่หูว่าเธอรักประเทศชาติของเธอไหม ผู้ถูกถามรู้สึกประหลาดใจว่าทำไมโฮจิมินห์ตั้งคำถามเช่นนี้เอากับเขา แน่นอนสิวะใครจะไม่รักประเทศชาติของตัวเองล่ะ โฮจิมินห์จึงกล่าวสืบไปว่า ถ้าเช่นนั้นเธอจะเก็บความลับได้ไหม ได้สิ ขอเธอจงวางใจเถอะ เพื่อนคู่หูรับคำถ้างั้นก็ดีนะ โฮจิมินห์เผยความในใจให้เพื่อนฟังว่า คือว่าฉันอยากจะเดินทางไปฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆแถวยุโรป เพื่อจะได้เห็นความเจริญของบ้านเมืองในประเทศเหล่านั้น ฉันก็จะได้กลับมาช่วยเพื่อนร่วมชาติของฉัน แต่ฉันอยากชวนเธอไปด้วย เพราะเธอเผื่อ เกิดอุปสรรคเจ็บป่วยจะได้ช่วยคิดแก้ไข เธอจะไปกับฉันนะ เราจะเอาเงินที่ไหนเป็นค่าเดินทางล่ะ เงินนะ นี่ไงล่ะ โฮจิมินห์ตอบพลางยกมือทั้งสองขึ้น เราจะทำงาน เรามีมือจะไปกลัวอะไร เราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เป็นไงตกลงไหม ไปก็ไปวะ เพื่อนคนนั้นตอบโดยยังไม่ทันคิดให้รอบคอบ แต่พอกลับไปถึงที่พักเพื่อนคนนั้นเอามาตรองดูแล้วก็รู้สึกว่ามันจะน่ากลัวไป คงจะต้องผจญกับความยากลำบากและอุปสรรคร้อยแปด ครั้นจะปฏิเสธก็วิตกว่าจะเพื่อนจะเสียใจจึงพยายามหลบหน้าโฮจิมินห์ในวันรุ่งขึ้น แต่ต่อมาอีก3 วันโฮจิมินห์ก็หายหน้าหายตาไปเพื่อนคนนั้นถามใครๆก็ไม่มีใครตอบได้ว่าโฮจิมินห์หายไปไหน แต่เพื่อนคนนั้นออกจะมั่นใจว่าโฮจิมินห์คงจะเดินทางออกจากเวียดนามไปแล้ว แต่จะไปกับใครโดยวิธีใดก็เดาไม่ออก ค่ำลงจึงจุดธูปบอกกับเทวดาว่า ขอจงคุ้มครองช่วยเขาด้วยเถิด เพราะเพื่อนคนนี้เขารักบ้านรักเมืองอย่างสุดชีวิต อย่าให้เขาต้องอายุสั้นเลยเจ้าพระคุณ เรือเดินสมุทรของฝรั่งเศสลำหนึ่งกำลังจอดเทียบท่าอยู่ที่ไส้งอน เพื่อรับสินค้าและคนโดยสาร เวลาบ่ายคล้อยวันหนึ่งมีเด็กหนุ่มแปลกหน้าเดินขึ้นมาบนเรือ หลังจากยืนเก้ๆกังๆอยู่ครู่หนึ่งจึงรวบรวมความกล้าเดินตรงไปที่ พนักงานประจำเรือกลุ่มหนึ่งซึ่งยืนคุยกันอยู่และเอ่ยขึ้นว่า ผมอยากจะขอเข้าทำงานเรือ พอจะช่วยผมได้ไหมครับ ไม่มีตำแหน่งว่างหรอก พนักงานคนหนึ่งในกลุ่มนั้นตอบ ถึงจะมีว่างพวกเราก็ไม่มีอำนาจอะไรที่จะรับท่านเขาทำงานได้ และพนักงาน 4-5 คนกลุ่มนั้นก็อดหัวเราะกันคิกคักไม่ได้ ที่เห็นเค้าหน้าของเด็กหนุ่มคนนี้ออกจะตื่นเหมือนเด็กนอกทั่วไป แต่ก็อดนึกชมไม่ได้ว่าเจ้าหมอนี่มีเค้าหน้าแสดงว่าเป็นคนมีความเฉลียวฉลาดน่าจะได้ทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่าพนักงานตอกต่อยอย่างพวกเขา คนหนึ่งในจำนวนนั้นซึ่งมีอาวุโสสูงกว่าเพื่อนจึงกล่าวขึ้นด้วยความสงสารว่า ตามฉันมาสิ จะพาขึ้นไปพบกัปตันผู้บังคับการเรือข้างบน โชคดีอาจจะลดคือไว้ก็ได้ พูดจาเขาดีๆหน่อย ไปนอบไปเท้าเขานิด ผู้บังคับการเรือเห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้หน่วยก้านไม่เลวจึงรู้สึกเอ็นดูและซักถามว่า เธอทำอะไรได้บ้างล่ะพ่อหนุ่ม งานอะไรก็ได้ขอรับ ผมจะพยายามทำอย่างสุดความสามารถ เขาตอบอย่างนอบน้อม ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ฉันจะบรรจุเธอเข้าทำงานในตำแหน่งเด็กรับใช้ในห้องครัวไปก่อน ถ้าขยันจะพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้ ผู้บังคับการเรือกล่าวทิ้งท้าย พรุ่งนี้เช้าก็มาทำงานได้เลย เฮ้ย ชื่ออะไรนะเราอ่ะ กระผมชื่อบาขอรับ ชื่อบา ชายหนุ่มแสดงความขอบคุณก่อนจะลากลับ เมื่อไปถึงบ้านก็ยังวิตกอยู่ว่าตัวเองไม่เคยทำงานครัวเลยหากไปหุงข้าวแล้วทำให้ข้าวมันไหม้คงอับอายเขาแย่ แต่ก็อดนึกอีกมาว่าไม่ได้ ว่าจะมานั่งวิตกกลัวอะไรไปใหญ่ อะไรอะไรทั้งหมดก็อยู่ที่ความสามารถอย่างเดียว ถ้าลงได้พยายามอย่างจริงจังแล้วต้องทำได้ทั้งนั้น หากไม่รู้ก็ค่อยๆเรียนและฝึกฝนไปทีละน้อย ใครมันจะรู้มาตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่ ทุกอย่างต้องมาเรียนหมดทั้งนั้น อาศัยที่เป็นคนมีมานะอดทนนี่เอง บาจึงไม่ได้สร้างความหนักใจให้แก่นายจ้างเลยแม้แต่น้อย งานในครัวเป็นงานหนัก เขาต้องตื่นนอนตั้งแต่ตี 4ทุกวัน เริ่มปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยชามทำความสะอาดภาชนะทุกอย่างในห้องครัวด้วยความระมัดระวัง รีบร้อนก็ไม่ได้จะแตกหมด ต่อจากนั้นต้องก่อไฟและขนถ่านเตรียมไว้ให้พอใช้ไปจนตลอดวัน แค่นี้ก็เหงื่อโซมแล้ว แต่ก็ยังต้องรีบทำต่อไปอีกคือมีหน้าที่ต้องไปขนอาหารสดจากห้องเก็บเช่นเนื้อผักข้าวสารและของอะไรอื่นๆ อีกที่ปาถะที่ห้องครัวต้องการใช้ งานนี้เป็นงานหนักที่สุดเพราะอยู่ในห้องครัวอากาศร้อนอบอ้าว นอกจากนี้ยังจะต้องลงไปแบกน้ำแข็งก้อนโตๆจากห้องเก็บ ซึ่งนับว่าหนักพอดู สำหรับเด็กหนุ่มที่มีเรือนร่างบอบบางอย่างเขา ต้องแบกแท่งน้ำแข็งขึ้นบันไดแถมเรือยังโคลงเคลงซะอีก ต้องทรงตัวไว้ให้ดีเพื่อไม่ให้ตกบันได เมื่อทางห้องครัวทำอาหารเสร็จเขายังมีหน้าที่จัดหาอาหารให้หัวหน้าคนครัวซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสรับประทานเสียก่อนด้วย แล้วเขาจึงค่อยลงเก็บกวาดล้าง และเก็บทุกอย่างเข้าที่ให้เรียบร้อย สรุปแล้ววันวันหนึ่งต้องทำงานตัวเป็นเกลียวจะหาโอกาสงีบสักนิดไม่ได้เลย เรือเดินสมุทรลำนี้เป็นเรือขนาดใหญ่มากทีเดียว บรรจุผู้โดยสารได้ถึง800คน เวลาจะทำความสะอาดกระทะทองแดงใบใหญ่ๆสำหรับหุงข้าวแต่ละที ต้องขึ้นไปยืนบนม้า จึงจะทำความสะอาดได้ถนัด ส่วนเวลายกเคลื่อนที่ต้องใช้วิธีลากไปตามพื้นเพราะมันหนักมาก เกือบตลอดเวลาเขาจะได้ยินเสียงเรียกหาไม่หยุดหย่อนเช่น บ้าตักน้ำมาให้ทีเร็วๆเข้า บาก็ต้องวางมือจากงานที่กำลังทำค้างอยู่ รีบไปตักน้ำให้เขา บ้าเอาหม้อซุปนี่ไปล้างเร็วๆเข้า บ้าลงไปขนถ่านสิเร็วหน่อย ทุกคนล้วนแต่ต้องการเร็วๆทั้งนั้นไม่มีใครเห็นใจบ้างเลยว่าเขามีมือเพียง2มือไม่ใช่10มือ ตลอดทั้งวันหน้าตาของเขาสกปรกมอมแมมด้วยเหงื่อไคลและมือและมินหม้อ เสื้อผ้าเปียกปอน ทั้งนี้บารู้ตัวดีแต่ด้วยความเจียมตัวและมานะก็จำเป็นต้องทนกลับไป เพราะจะทำอย่างไรได้ในเมื่อตนเป็นคนใหม่ทำหน้าที่ยังไม่มีความชำนาญในทุกๆเรื่อง จะเห็นได้จากการปอกมันฝรั่งซึ่งเป็นงานเบาแต่ก็ทำไม่ได้ เขาหารู้ไม่ว่าจะต้องทำอย่างไร ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยปอก ดังนั้นเพื่อนร่วมงานจึงต้องสอนให้ ต่อมาอีกวันหนึ่งเขาต้องปอกหน่อไม้ฝรั่ง เนื่องจากเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาเห็นหน่อไม้ฝรั่งเขาจึงปอกเปลือกนอกและตัดปลายอ่อนๆทิ้งและเก็บตรงโคนแข็งๆไว้ เพราะดีเพื่อนผ่านมาเห็นเข้าเสียก่อนจึงรีบเก็บโคนแข็งทิ้ง และปอกให้เขาดูเป็นตัวอย่าง เขาจึงรอดตัว ไปไม่โดนดุแต่ก็อดบ่นไม่ได้ว่า งงไปหมด ฝรั่งนี่กินอะไรกันพิลึกพิลั่น